เมื่อน้ำแยกสายเมื่อไผ่แยก
ท่านสมภาร ท่านสมภาร
อ่ะยายผัน รอฉันคลองผ้าสักเดียว อ่ะขึ้นมาขึ้นมายังไงกันเจ้าถม ยายผัน
จะพาเจ้าถมมาหาท่านเขาจะบวชนะจ้า
กำนันเขาก็ว่าให้ฟังอยู่เมื่อวาน ยังไงถม คราวนี้จะบวชจริงหรือ
อ้าว แล้วใครเขาว่าไม่จริงล่ะสมภาร
บวชเสียทีก็ดี แต่เห็นกำนันว่า จะอยู่บวชเพียง15 วันหรือ จะมากจะน้อยก็ดีกว่าไม่ได้บวชเอาเสียเลย เมื่อเราจะบวชเพียง15 วัน ก็ต้องตั้งใจเรียน ตั้งใจปฏิบัติให้แน่วแน่
อะไรนักหนาสมภาร ที่ฉันบวชเนี่ยนะ ฉันก็บวชซื้อความรำคาญมันก็เท่านั้นละ ไอ้ฉันจะไม่บวชนะ ก็บ่นเช้าบ่นเย็น หาความสุขเอาไม่ได้ไอ้ความงมงายของคนแก่เนี่ยนะ มันแก้ยากจริงๆ ไอ้ฉันก็เลยนึกว่า จะมานอนเล่นเสีย15 วัน ให้มันพ้นทุกข์ไปมันก็เท่านั้นแหละสมภาร
ถม ที่มาบวชนี่ คิดได้เพียงเท่านั้นหรือถม
ปะโถ แล้วจะเอาอะไรกับฉันอีก ฉันบวชเนี่ยก็ดีถมไปแล้วสมภาร
เอาเถอะยายพันธุ์ ฉันจะเป็นธุระจัดการให้เอง จะไปนิมนต์พระครูวัดปากคลองให้ท่านเป็นอุปัชฌาย์ให้ บวชที่วัดไผ่แดงเรานี่แหละนะ
จ้าแล้วแต่ท่านสมภารเถอะจ้า
ส่วนถม มาหัดขานหน้ากับฉันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะ เอาละ หมดธุระแล้วก็กลับกันเถอะ กลับเถอะ ฉันจะได้ทำธุระของฉันบ้าง
ลาแล้วจ้า
ขอบใจจ้ะ 15 วันว่ะแทน แล้วไอ้ถมเนี่ย มันจะอยู่ยังไงวะ
นั่นน่ะสิเอิบ นั่งนั่งนอนนอนไปก็เท่านั้น ให้มันหมดวันไป แต่ไอ้อดเหล้านี่สิ มันจะยังไงวะ
ก็ไอ้ถมอ่ะ มันบวชแก้บน จะไปถืออะไร อยากกินแล้วกินได้ มันไม่ผิดรวมกลางแล้วหรือวะเอิบ
เออว่ะ ไอ้สายมันพูดก็ถูกนะเอิบ ไอ้ถมมันบวช ก็ใช่ว่าเราจะไปเลื่อมใสอะไร มันบวชแก้บนให้ยายผันไปก็เท่านั้น ผิดลัทธิเขา ไม่ผิดลัทธิเรา มันอยากทำอะไรก็ทำเถอะ
แต่เรื่องนี้เนี่ย ข้าก็เห็นด้วยกับพี่แกวนเขานะ คือไอ้พวกพระเนี่ย วันๆไม่ทำอะไรเลยอะอยู่แต่กับวัด กินกินนอนนอน น่าเบื่อว่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ทำมาหากินเหมือนพวกเราเลยอะ
จ้าพ่อมหาจำเริญ แหมพระท่านก็มีดีอยู่บ้างแหละจ้ะไม่อย่างนั้นน่ะคนเขาก็จะบวชกันทำไม กินเหล้านินทาพระนินทาสงฆ์มันดีเหรอจ๊ะพระคุณ
อ้าวนักลอยนักลอยพูดอย่างนั้นเนี่ย เปิดร้านขายเหล้าอยู่นี่ไม่เป็นบาปหรือไง
นั่นสิ ไอ้ที่พวกฉันพูด มันก็เห็นกันว่าจริงอยู่ตามตานี่นา
ฉันขายเหล้าขายยาก็จริงแต่ฉันก็ตั้งไว้เฉยๆ ใครจะซื้อหรือใครจะไม่กินฉันก็ไม่ว่า ฉันไม่ได้เอาเหล้าไปกอกปากให้เป็นบาปเป็นกรรมนี่
กินดีกว่าเว้ย
ถมเอ้ย ช่วงเนี้ยเองไม่ออกไปไหนอะดีแล้ว
อะไรอีกล่ะแม่ นี่ฉันก็นอนอยู่เห็นนะแม่
ก็รู้แล้วเห็นอยู่แต่แม่ขอทีเถิดนะ โบราณน่ะเขาเตือนมาว่า คนที่จะบวชน่ะ มันจะมีมารผจญ พอดีพอร้ายจะมีเหตุไม่ให้ได้บวช
ปะโถเอ้ยแม่ อะไรของแม่นักหนาเนี่ยฮะ เมื่อไหร่แม่จะเลิกงมงายเสียทีเนี่ยฮะฉันละรำคาญจริงๆโอ้ย
เออ แม่จะไปนอนละ พรุ่งนี้เช้าเองไปหัดขานนาคนะ สมภารท่านรออยู่
ไปไปแม่ไปนอนเถอะ อะไรของแกนักหนาเนาะ
เมื่อน้ำแยกสายเมื่อไผ่แยก
สนับสนุนโดย The Mall Group ผิวสวยจริงต้องกันแดดแตงโม เซรั่มลำไยและแครอทจากจุฬาเฮิร์บ
เราจะแต่งงานกัน จริง ๆ นะพี่ ส่วนเรื่องพ่อ พี่เทียมไม่ต้องห่วง ทิพย์จะจัดการแล้วคุยกับพ่อแกเอง แต่ จะอะไรยังไง เอาไว้ถึงงานบวชในถมเขาก่อนเถอะพี่